โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึง
ผมกายอัษฎาวุฒิ คำอ้ายครับผมเป็น นักศึกษาผู้เรียนอยู่หลักสูตรระยะสั้นของพุทธศิลป์ครับ เป็นคนเชียงใหม่เลยครับคนเมืองเลยครับ
เชียงใหม่เลย ได้ไม่เป็นไรวันนี้ในงานนิทรรศการเอาภาพมาแสดงสองภาพใช่ไหมครับคืออะไรเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับผม ก็ภาพผมมีความสนใจในเรื่องของศิลปกรรมในล้านนาอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ทั้งความเชื่อ อักขระเลขยันต์รวมถึง ศิลปกรรมที่อยู่ตาม ศาสนสถาน
อ่า
ตามวัดวาตามพิพิธภัณฑ์อย่างเงี้ยครับ
อ่า
ผมก็เลย เอามานำเสนอในรูปแบบของความขลังครับผมความขลังความลี้ลับ
ความขลังความลี้ลับใช่ไหมครับ
ในงานครับผม ครับผมใช่ครับ
อันนี้เทคนิคอะไรครับ
เทคนิคเป็นเทคนิคสีอะคริลิกบนผ้าใบครับผม
มันเหมือนเป็นงานดำดำในดำ black in black อะไรประมาณไหม
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมแต่ว่าก็มีเน้นสีขาวเข้ามา
ครับผม
คือจริงๆเวลา พอถ้ามันเป็นงาน black in black เนี่ยเวลาเราขึ้นงานเราทำไงลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ขั้นตอนในการทำงานผมก็จะ มีการ ค้นหาข้อมูลสเก็ตออกมาแล้วก็ขึ้นในรูปแบบของเทคนิคดำ painting ขึ้นมาเลยครับผม
อันนี้เหมือนเป็นครุฑเป็นหน้าครุฑหรือเป็นหน้าอะไร
แล้วค่อยๆ คัดแสงขึ้นมาเป็นประติมากรรมที่พบเจอในพิพิธภัณฑ์เหมือนกัน เป็นรูปของหน้าครุฑครับผม
หน้าครุฑใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือเราก็ขึ้นหน้าครุฑก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ลงน้ำหนัก
ครับผมแล้วค่อยๆใส่รายละเอียดลงน้ำหนักแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไป
ก็คือลงน้ำหนักแสงเงาใช่ไหมครับให้มีแสงมีเงาเข้ามาแล้วก็ใส่รายละเอียดส่วนรายละเอียดเนี่ยตามเป๊ะเลยไหมหรือว่าเป็นจินตนาการหรือเป็นยังไง
ใช่ครับ ส่วนรายละเอียดนี่ก็จะเป็นการ จินตนาการอีกทีหนึ่งครับผม
อ๋อก็เป็นลายของเราแต่ว่ามันก็เป็นลักษณะ
ใช่ครับ
มีกลิ่นอายของความเป็นไทย
ครับความเป็นลวดลายของไทยของล้านนาครับ
ของรัฐ ของเหนือของล้านนาในส่วนตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะผม
ก็คือ
ชื่นชอบในลวดลาย
ชื่นชอบในลวดลายใช่ไหมครับ
ด้วย
แล้วก็โหถ้าดูไกลๆอ่ะมันเป็นหน้าเลยนะมันเป็นหน้าครุฑแต่ว่ารายละเอียดนี่ก็ยิบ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 เหมือนกันแล้วตรงนี้เป็นขาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ค่อยมาเติมทีหลังค่อยมาลงรายละเอียดทีหลังแล้วเวลาใช้น้ำหนักในส่วนตัวที่ลงนี้ทำยังไงอ่ะ
ครับ หมายถึง
หมายถึงว่าพอเราขึ้นรูปเสร็จใช่ไหมครับพอเรามาลง detail ที่มันเป็นเงาสว่างใช่ไหมสีขาวก็คือเงาสว่างแต่ว่าเราลงตัวลายที่มันเป็นฟอร์มของเราอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ลงจากไหนก็คือจากตัวแสงและเงาเลยปกติใช่ไหมครับ
ก็คือขึ้นรวมๆมันก็จะเห็นเป็นพวกของที
อืม
แล้วเราก็ทีนี้อ่ะเราก็มาจินตนาการ ว่าเราเห็นลวดลายอะไรจากในทีนี่นะครับ
อืม
แล้วก็เราก็จินตนาการใส่ลายเข้าไปอีกทีหนึ่งครับผม
สวยครับ
เป็นการค่อยๆซ้อนทับ layer ของสีเข้าไป
อ๋อก็เป็น layer ที่ซ้อนทับเข้าไปแล้วตัวไอตัวฟอร์มตัวนี้ก็
ใช่ครับ
เอามาจากไหนอันนี้ไปเป็นงานคล้ายๆงานไทย เราสร้างเอง เป็นฟอร์มเหมือนเป็นลายเมฆลายอะไร
ใช่ครับ เป็นฟอร์ม จากงานประติมากรรมปูนปั้นที่ประดับแถวในวัดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วเราก็เอามาสร้างเป็นฟอร์มของเราใช่ไหมครับก็จะเป็นลักษณะ
ใช่ครับ บางอันก็ต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
บางอันก็สร้างขึ้นมาใหม่
บางลวดลายอย่างเงี้ยครับบางลวดลายก็สร้างขึ้นมาใหม่อย่างบางลวดลายก็เอามาจาก
ได้
ยัน
ยันอ๋อยัน
ครับผมยันที่อยู่ในปั๊บสา
ได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ส่วนภาพนี้เป็นภาพอะไรครับ
ใช่ครับ ภาพนี้เป็นภาพของ ที่มาของมันจริงๆคือฟอร์ม ของแมงสี่หูห้าตาครับผม แมงสี่หูห้าตาเป็นสัตว์ในตำนานของล้านนาอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อเป็นสัตว์หิมพานต์
สัตว์พื้นถิ่นนะครับ
สัตว์พื้นถิ่น
ใช่ครับมีตำนานความเชื่ออยู่
มันโครงหน้าประมาณไหนผมเห็นลูกตา
ก็ ดวงตาตรงนี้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 ก็เป็นปากอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ในรายละเอียดก็จะเป็นเรื่องของอักขระเลขยันต์อะไรอย่างเงี้ยผมชิ้นเนี่ยผมต้องการจะสื่อถึง ความเคลื่อนไหวความหมุนวนความหลงไหลความยึดติดอยู่ในวัตถุ
อืม
ของขลังอะไรเงี้ยครับผมมันเป็นเรื่องของอวิชชาการที่ไม่หลุดพ้น ครับ
มันก็คือการยึดติดอยู่ใช่ไหมครับในส่วน
ครับผมยังยึดติดอยู่ในวัตถุถาวรวัตถุอะไรอย่างเงี้ยอยู่ครับ ใช่ครับแล้วก็ โดยองค์ประกอบในภาพก็จะเป็นการไหลวนแบบไร้ทิศทาง
อ๋อก็คือ
ไม่มีจุดจบแล้วก็ไม่มีทางออก
ก็คือเวียนว่ายไปเลือกสะสมกิเลสอยากได้อยากมีอยากอะไรไปไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมอะไรลักษณะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ส่วนตัวลายฟอร์มนี่สวยจังเลยเนาะ
ขอบคุณครับ
ก็คือออกแบบเองด้วยแล้วก็เอามาจากแรงบันดาลใจมาจากส่วนตัวดวงใบหน้าอันนี้เขามีของจริงอยู่ใช่ไหม
ครับ ใบหน้าผม เอามาจาก ตัวปูนปั้น
ปูนปั้น
ของหน้าสิงห์ที่ประดับในวัดครับผม
หน้า อ๋อก็คือ
ก็เอามาจากหลายๆที่เอามา
โอเคก็เข้าใจละก็คือหน้าสิงห์ที่เป็นตัวหน้าบันไดหน้าทางเข้าวัดอะไรประมาณนี้
จินตนาการต่อ ใช่ครับแต่ที่เอามามันเป็นรูปที่มันไม่สมบูรณ์อยู่แล้วครับเราก็ อิสระในการจินตนาการต่อจากที่มัน
ก็มาประกอบในจินตนาการของเราอ๋อมันก็เป็นหน้าตัวนี้ปกติศิลปินทำงานที่มันเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
black in black อย่างนี้ตลอดไหม
ครับผมก็ทำในเรื่องของน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมชอบสีดำ
ผมว่ามันให้ความรู้สึก อันดับแรกเลยมัน เราตั้งเป้าความรู้สึกให้มันดูขลังความลี้ลับอะไรเงี้ยผมก็จับเอาเรื่อง ของสีดำมาทำเพราะว่ามันสื่อถึงอารมณ์ได้ถึงกว่าครับ
ก็คือ อ๋อมันสื่อได้ง่ายแล้วก็มันพูดถึงเรื่องความลี้ลับเรื่องความเชื่อเรื่องอะไร
ใช่ครับ
สีดำมันก็เข้ากับตรงนั้นได้
ใช่
ได้ครับเรา เรียนอยู่ที่พุทธศิลป์แม่ฟ้าหลวงเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าที่พุทธศิลป์แม่ฟ้าหลวงเขาสอนอะไรประมาณไหนอะไรในตามของเรา
ก็ที่อาจารย์จะสอนก็สอนในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในรูปภาพนะครับเราต้องการจะสื่ออะไรให้ ผู้ที่ดูได้รับอะไรจากงานของเราอะไรเงี้ยครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
ปกติก่อนไปเรียนเนี่ยเรามีทักษะทางด้านศิลปะอยู่แล้วไหม
มีอยู่แล้วครับผม
มีอยู่แล้วบ้าง
ครับ
แล้วพอไปเรียนนี่อาจารย์สอนประมาณไหนประมาณเรื่องความคิดเรื่องวิธีการ
เรื่องวิธีการทำงานออกมาเป็นระบบระเบียบแล้วก็พูดถึง <coughs> เรื่องของอารมณ์ความรู้สึก นำไปเลยครับผมใช่ครับ
งานของศิลปินมีความเป็นไทย
ครับ
เอาเรื่องอยู่เนาะอาจารย์คอมเมนต์ว่าไงบ้าง
ชิ้นนี้นะฮะ ก็ได้อยู่ครับ
เขาคอมเมนต์ว่าไงบ้างดีไม่ดีชอบไม่ชอบอะไรยังไง
โอ้ ก็ดีครับผมก็อาจารย์อยากจะให้ต่อยอด ในรูปแบบของลวดลายเนี่ยแต่ไปอยู่ในฟอร์มของ อะไรอย่างอื่นที่มัน เป็นการต่อยอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
ก็พัฒนางานเข้าไปในส่วนตัวนี้เนาะดีครับสวยแล้วก็งาน
ครับ
Black in Black มันยาก
อ๋อเหรอครับ
มัน เคยทำงานสีไหม เคยเพ้นสี
มีครับมี paint สีก็คือ
เคยมี
จัดเต็มสีเลยครับ
จะเต็มที่แต่พอมาเป็น
ใช่ครับ
Black in Black ที่มันจะต้องเป็นขาวเทาดำอะไรเงี้ยมันจะยากกว่า
ผมคิดว่ามันง่ายกว่าสี
ง่ายกว่าหรอง่ายกว่าในทักษะของเรา
ครับ เพราะว่า ครับผม เราจะตัดความกังวลในเรื่องของสีออกไปแล้วก็ มีแต่เรื่องของน้ำหนักเข้ามาในงานนี้ครับ
อ๋อ ก็คือเน้นเรื่องของน้ำหนักเรื่องวอลลุ่มแทนนะครับสวยครับสวยทั้งสองภาพเลย
ผมครับ
เชิญชวนคนมาชมงานของจริงนิดนึง
ก็เชิญชวน
นิทรรศการชื่อ
คนมาเชิญชมนิทรรศการชื่อสัญญธรรมครับผม
ครับผม
เปิด วิธีเปิดวันที่7จนถึงวันที่15กุมภาพันธ์นี้ครับผม
วัน ก็แสดงจนถึงวันที่15กุมภาพันธ์
ครับ
ที่ BACC
ที่ BACC
ชั้น
ห้องสตูดิโอชั้น4ครับ
นะก็มาชมได้งานสวยมากครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับสวยสวยสวย